สวัสดีทุกคนในวิดีโอที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พาทุกท่านไปพูดจับกับการบริการของตุกตุกแท็กซี่ที่เป็นรถสีส้มกันเนาะและในมื่อวานในทุกท่านได้มีการบริการในรูปแบบใหม่ก็คือจะเป็น e-v แท็กซี่นั่นเองหรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือแซง SM ลาวนะัเองนะเปิดนการบริการของรถแท็กซี่สีเขียวเนาะที่เพิ่นหากับมาเปิดให้บริการใหม,ม่ในนคะรหลวงไม่จันทร์ใหนเมื่อวานนี้เองเด้อและในวิดีโอนี้คนจะพาทุกคนมาจะขันตอนในการเอื้อนใช้บริการของรถแท็กซี่สีเขียวนี้อ่าโดยพานแอปพลิเคชันของเพื่อนเนาะและกาจะพาทุกคนไปเบิ่งว่ารถของเพื่อนี่เป็นลักษณะแนวใดและการบริการนี่เป็นแนวใดและมีราคาเป็นแบบใดแน่มุมสูงของรถที่เป็นแนวไหนเนาะเพราะว่า การจำแนกสนะีรถในการให้บริการนีแท็กซี่นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนนอะกจากห้เราได้หฮุ้ว่าอันนี้มันรถแท็กซี่ด้วยอันนี้อ่าเป็นรถบุคคลทั่วไปด้วยแต่ว่าปัจจุบันนี่เนาะเพิ่นน้ำเข้ามาในนครหลวงจันทา์นี่ร้อยห้าสิบคันเนาะเพื่อมาให้การบริการในนครหลวงเนื่องจากในรานี้จะมีความสะดวกสบายว่องไวและมีราคาเป็นเท่าไหรเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาห้งจกักกับรถแท็กซี่อ่าอีวีแท็กซี่เนาะเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นตะ์เนาะ ที่มาให้บริการอยู่ในหนคอหลวมเวียงจัดขั้นตอนที่จะเอื้อให้รถแท็กซี่มาหาเฮาก็มีเทียงง่ายๆนะทุกท่านอันนี้แมนขับพรเจ้าดาวลดมาแล้วแล้วก็ลงทะเบียนมาแล้วเนาะเมื่อเขากดเข้าในแอปพลิเคชันแล้วเนะาะก็จะพบกับหน้าต่างที่เป็นลักษณะประมาณนี้เขาต้องการจองรถเขาก็เข้ามาในเมนูอิ๊กเลยแล้วให้เขามาเลือกในหัวข้อคำว่าแผนทนี่นี่เนาะแล้วระบบนี่ก็จะดึงโลเคชันที่เขาอยู่นี่เลยเนาะออตโต้เลย ถ้าว่าจุดหมายปลายทางที่เราต้องไปเนาะเขากา็ให้เขามาเลือกคาว่านี่เนาะอ่าจุดนี้เองมาเปลี่ยนจุดนี้แล้วกลับมาพิมพ์เนะาะทำตัวท้งทิงนี่กับแมนจุดที่เขาอยู่เนาะแล้วตัวทั้งลุ่มนี่กับจะแมนอ่าปลายทางที่เขาจะไปสมมติว่าข้าพเจ้าจะไปภาคสันเนาะอ่าอนนี้เห็นแล้วแล้วเขาก็กดใส่คำว่าภาคสันนี่แล้วเราบบก็จะประมวนผลให้เขาเอาตัวเลย ระยะทางราคา,าของแท็กซี่นี่ของแอปไล่ให้เขาออโต้เลยและ,และเส้นทางที่เขาจะไปแบบนี้เนาะก็คือราคา42,000แต่ว่าในปัจจุบันนี้เพิ่นหาการทดลองในการแลนและการทดลองระบบเนาะเพิ่นหากัเปิดให้บริการไปก็คือเปิดบริการจะเป็นทั้งกาเนาะก็คือเมื่อวานนี้เนาะวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันเสามเนาะเดี๋ยวข่าวพเจ้าจะใส่ซิทตัวนี้เนาะก็คือเอิน ในไซปร่มอสซันอยู่ในช่วงนี้เคาก็กดคําว่าจองเลยมาเบิ่งเนาะว่าจะมีรถที่อยู่ใกล้เฮาบ่เพิ่นสะดวกมาหับกัฮาบ่เนาะตในตอนนี้อันนี้เนาะเวลาอ่านรถเพิ่นสะดวกมาหาเฮาแล้วเนาะกาก็จนเนาะทุกคนตอนนี้เนาะอ่าก็ใช้เวลาอยู่น้อยนึงเนาะก็ได้เอิ้นรถให้เพิ่นมาหับเฮาฮอดสถานทีละรถเพิ่นก็ได้มาฮอดเฮาแล้วในตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทดลองนั่งอ่าลองเบิ่งเนาะ ว่าจะปิดเนืาใดในการใส่บริการของเพื่อนนี้สบายดีอขออนุญ,ญาตด้วยไอ้อเดย๋ยวเป็นการรีวิวการน้ำไส่โอเคเนาะอะไรเนาะไปตลาดเศร้าเนะอ่าดดวยไปอ่าภาคซัน นี่ก็คือบรรยากาศภายในด้านในของรถเนาะตัวคือว่าไม่เอี่ยมเลยนะไอ้เนาะสะดวกสบายเลยกว้องขว้างนั่งสบายนั่งสี่คนหาคนอีกได้เนาะแต่ว่าเพื่อนกำหนดบอกว่าจะคนพระภูดีสารขึ้นเขาเข้ามาเนี่ยจะจะสี่คนสี่คนนะด้วยหากระสุนเขาญาติหาไอ้ซิวเนาะได้ข้าพเจ้าซื้อเรียนวันเนาะเจ้าของ ขับรถ0 3 4 9รถแท็กซี่ของแ่งแสงจีเอ็มเนาะไอเอ็มลาวแสงเน็ตเอ็มลาวเพิ่นจะนำพาเขาไปอันนี้ก็คือปิ่นเทือยบิทเนาอที่จะมาพาทุกท่านมาทดลองนั่งหรือว่าท่านใดเนาะหากว่าได้มาเที่ยวลาวอ่าหรือว่ามาเนาะเขาหลงไอจัดแล้วอยากจะใช้บริการเนาะก็เอื้อนเพิ่นได้เนาะรถรถนี่ เขาจะพบเห็นอยู่ในทใน uhm. ははั่วไปเนาะในตัวเมืองเลยสมมติว่าขั้นมาคือค่ะคือหลายคนบอได้โหลดแอปมาอย่างสิเห็นอยู่ในทางอย่างสิเอื้อนได้บอได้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 เนาะเอื้นได้แล้วอันก็จะขึ้นเป็นอันนี้ให้เนาะว่าม่ว่างเนาะขึ้นเป็นได้เห็นไฟสีสีเขียวสามารถรันรถกลางทางได้ในกรณีที่เรานำใส่แอปบอได้บอทันมีแอปสะดวกเนาะก็คือแอปของเพื่อนนี่จะไล่เนาะเป็นระยะทางไงเขา รากาลายเปลี่ยนจำนวนเงินน็อตคืออ่าเขาเาเห็นในในวังกี้นี่เดี๋ยว่าโอเคอยู่ในนาอเพราะว่ากว้างกว้างแล้วก็บเบาะนุ่มดีทุกคนมันปัจจุบันนี้เพิ่นเลียนต็บหรือเ่าเลียนเต็มจำนวนเลยบ่หรือว่าออกมาในบางส่วนคือเห็นในน่าอาจจะเลียนเต็มหมดละซูปเปอร์อประมาณร้อยหนึ่งเดือาร้อยไปเพราะว่าเมื่อวานนี้เพื่อนก็มีพิธีเปิดเนาะเปิดยังเป็นทางการไปแล้ว,ว,วกั เพืเ่อนได้เ,เห็นนะว่าเพื่อนเขียนในข่าวว่ามีจานวน150คันเนาะอยู่มาแลีนอยู่ในนครหลวงในคันต้นต้นในต,อน,ต,อ,นต,อ,นตอนนี้จากมูหาจากมูไอ้คขาเปิดให้บริการในการแลนหาของบริษัทของเรานี่นส่วนใหายส่วนนี้มันเป็นผมทรงผมสันส้นเนาะนโดยส่วนหลายา็จะเริ่มเจ็ดโมงยัง,งเริ่มเปิดเจ็ดโมงยังเพราะว่าระบบกันยังบ โบทันได้ปักปันกาเปลี่ยนกาอันเถื่อโดยประมาณนะเน็ดยังบางคนโมเมื่อยก็แล่นฮอตมันโม่สองโมงกลาคืนกัมีสามโมงกัมีสี่นะเมนสลับก้ากันเนาะยังเถื่อยังเถื่อเน่ยยังบริสั่นด์รู้ว่าซุกนี่เบีบริษัทกระจาอันให้เอาเห็ดเบี้ยคมันแปดชั่วโมงยังยังเป็นในในคูแบบนี้อยู่แมนมืนแปดชั่วโมงแล้ว กายแปดชั่วโมงไปถ้าเฮาบ่เมืม่อเยเฮาอยากขับจะเป็นโบนัสเนาะจะได้พิเศษแล้วก็สมาธิอันได้ฮอเดเลิศก,ก็ได้อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าร0อยปเปารเป็นอ่เาป็นแท็กซี่อีวีอแท็กซี่นั่นเองที่เพิ่นนก็เข้ามาแลนในบ้านเฮาก็คือเป็นรถสัญชาติของเวียดนามเนาะของบริษทัทของเวียดนามโดยตรงเลยก็ดีเลยเนาะอ่าเพราะว่านึงก็คือเฮาจะได้ห้ว,ว่าเป็นแท็กซี่ แล้วก็มันจะเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเห็นเห็นยุใสใ่ไหครับจริงๆนเพราะว่าเอออันนี้ไม่นรถแท็กซี่เด้อประมาณนี้นะนะเพราะมันจะพื้นเมียนสีจะพื้นเขียวเห็นบอดไดก็ถือว่าเป็นบริการแท็กซี่ของเราสามารถเลิรอนขึ้นได้อันนี้ก็ยังว่านโบกูได้มีข้อมูลตัวที่วางไลนในระยะทางเนาะใอ้พอจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการไล่ราคาของระยะทางที่เขาไปบะการได้ตามระยะทางมันมันจะระบุอยู่ในในแอปเลยเจ้า อันแทบลูกค้าก็จะเห็นชื่อว่าเขาจะไปอันวันใดเนาะเขาเขาจะเขียนชื่อวันวันอัน้นบางโยบางที่มันก็จะบว่ขึ้นคือว่าที่เขาจะไปแล้วเขาเอาเอาเคใกล้เคียงเขาเอาเขียนบางมุดลงแล้วมันละเขากดเข้าไปมันจะบอกแจ้งราคาเลยว่าเท่าไรเท่าไรอันนี้ก็คือความความสะดวกเนาะแล้วกับพก<ม>อ่ามาสมาเบิ่งราคาก่อนได้ว่าเขาพอใจวอเดือจะไปวอเดือเท่าไรนะ สมมติว่าเอาเขาบอกเขาใจนี้เขาต่อรองราคากันได้บ่ตัวนี้มันจะโบได้เนาะทางบริษัทเพิ่นจะจัดอยู่ในระบบทางแอพคิดได้ให้เลยหรือว่าเรียบร้อยเนาะก็คือก็ต้องต่อรองกันเขาเขาเขาเปิดขึ้นมาเขาใจในราคานี้เขาก็เอื้อนเนาะเพราะใจเขาก็เปลี่ยนไม่ก็ได้นะเพราะว่าอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีทั้งของแซงเนาะ SM เล่าในเนาะทีมเพิ่นเป็นน้องไมที่เข้ามาในปัจจุบันนี้ กำลังทดลองในการเล่นแล้าก็เปิดตัวไปเมือ่อวานนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีของโลกาเนาะมีโลกา้ามีอินไวแล้วก็จะมีเป็นอ่าตุ๊กตุกอ่าที่ว่าเป็นตุกต๊กตุกสีสมนะ้มะเนาะอันนั้นก็จะเป็นของกอกมูฟอ,อีก,อ,กอันหนึงเนาะก็ถือว่ามันมีหลายบริการเนาะ U U นอยู่อยู่ในนาะงข้อลองตอนนี้เขาเลือกเลยทุกคนแต่ว่าอันที่ขา้าพเจ้าอยากมาทดลองก็คือหนึ่งก็คือมันมีความเป็นจุดเด่นเนาะทุกคนก็คืออ่ามันมีความเป็นแท็กซี่ที่แบบว่าเห็นแล้วอยากจะเอื้นไส้เหยทุกคนมัน มันเน้มเห็นมันแล่นในตัวเืองทุกคนอันนี้ก็คือเป็่นบรรยากาศนะทางด้านในของรถนะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นเบาะนั่งส่วนทางด้านหลังขออนุญาตเพิ่นมารีวิวเลยเนาะื้นนี้เนาะเป็นการแนะนํชาวดาวเทานใดมาเที่ยวนครหลวงและอยากจะไปเมา่าไปลินไปเที่ยวกลางคืนอย่างสิในตอนหน้าไปนะเพิ่นอาจจะแล่น24ชัชวโมงเต็มตัวเลยเนาะเอาก็เอื้อนใส่ได้ท้งั้งหน้าทั้งข้างรถนะเพิ่นก็จะมีเป็นเบอร์โทรหรือว่าดาวโหลดแอป ผ่านะระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ของเราได้เน,นาะทุกคนอันนี้เพื่นาากัพาเราลัดมาตามซอยกปกติย้ำตอนสวยสี่โมงเลือกเวียกของหลายคนนี่รุดติดด้ยเนาะตามเส้นทางหลักนี่อันนี้เพ่นก็จะพาเฮามาเลาะอ่าอ,ออกตามซอย,ย,ยเพื่อประหยัดเวลาในการเดินทางตืมนะทุกคนนี่บรรยากาศบริษัทเรามันเป็นคือว่าจะเป็นบริษัทไง บริการแท็กซี่ในในนครหลวงเขาซะแล้วก็มันจะสะดวกสบายที่ว่าบริการลูกค้าได้เต็มที่ออื้นยำไหนมันได้ทันใจยมนั่นแล้วก็เป็นรถที่ไ้ไฟฟ้าปิดมิดต่อซิ่งแวดล้อมแล้วก็ปิดมิดต่อผู้นาไส้นาเน่อพอปัจจุบันนี้บ้านเขาก็ใส่ไอาการนำไส่โรถไฟฟ้านี่ถือว่ามาแห้งได้อยู่ในลาวเฮานี่ พอวันหนึ่งก็คือคือเ้องโถงเนาะว่า,วาปัจจุบันนี้บ้านเฮาน้มันก็ค่อนข้างว่าจะสูงเลยราคาน้ำมันเนาะแต่ว่ารถไฟฟ้าหรืออีวีนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในในการนำสมไซส์กบูมีแต่จากบ้านเฮาดอกนกกระมี่ไดหลายประเทศเพิ่นกน็กำลังนำไส้กันหลายเลยในการนำไส้รถไฟฟ้าเนี่ยนี่มาหอดแล้วนะจุดหมายปลายทางเนยวซ้าย ได้ยินได้ยินตีนรถได้ยินเสียงอตีนรถน้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าข้างในให้ความรู้สึกว่านางสบายสบายเลยทุกคนนุ่มเนาะนิ่มสามร้อยเมตรจุดหมายของคุณจริงสบายว้มันแงมันเป็นรถอ่ารถว่ารถอ่ามันบ่เป็นรถเก๋งเนาะเอนว่ารถ ซื้อซื้อมันเป็น,นบริัทบินฟาด e v f ห uh ้า huh. e v f ซื้อแมนฟาดน,นะโอเคฮอดแล้วฮอดแล้วจุดหมายปลายทางจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายโอเคจุด ประตูข้างๆออกได้บ่โอเคหอดแล้วเนาะคิมานโอเคเข้าใจได้หลายเด้อเข้าใจอ่าท้าปลอดภัยฝากไว้เนาะอ่าท้ายอุติมเดือนใส่เลยเนาะทุกคนเป็นรถคันสีเขียวแบบนี้เนาะที่เพป็นมาฮับเฮานี่เนาะเป็นเบอร์โทรทางด้านข้างแบบนี้เลยเป็นรถหลักษากประมาณนี้ เพราะว่าวปัจจุบันนี้เนาะการบริการของเพื่อนแมนสามารถเอื่อนไซได้ฮอดเมื่อวันที่12เนาะเพื่อนการบริการทดลองเลนฟรีและก็ต่อไปเขาก็จะได้เสียเงินตามระยะทางนะทุกคนนี่ก็คือลักษณะเนาะของรถแท็กซี่ที่เพื่อนไซเป็นรถวินฟาดเนาะ VF5 พา s นั่นเองเลยทุกคนเป็นลักษณะประมาณนี้เอื่อนว่าเป็นรถครอบครัวก,วก็ว่าได้เนาะมุมทรงลักษณะเนาะอันนี้ให้เพื่อนเอื้อมาส่งอยู่ที่ ผักสันั่นเองขอเข้าใจน้ำไอ้เพื่อนนะอเนาะไอแรงขำเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกคนเข้าไปทางด้านในผักสนก่อนเนาะรถเพื่อนกาแลนทุกคนแลนทัวร์ไปเลยอยู่ในนะ้องข้าวหลวงวิจาร์ในแอปพลิเคชันเราหลังจากที่เพื่อนมาส่งขาแเ้วเข้าจุดหมายไปทางนะเนาะเขาก็จะมากกดมากกดนี่นี่นี่ในกดให้แอปเนาะกดยืนยันเนาะเพื่อว่าเพื่อนได้มาหาขาเอาแล้วเข้าวจุดหมายไปทางแล้วการเคลื่อนไหว ล้วก็มีการให้คะแนนพ้อมเนาะผู้ที่เพิ่นมาทรงเฮานั่นเองให้คะแนนเว่าเพื่อนก็บ,บริการดีเราก็ให้คะแนนไปเนาะระยะทางก็แมน3.2กิโลเมตรเนาะใช้เวลาอยู่9นาทีเนาะก็คือ,อมันจะบอกรายละเอียดทุกคนเนาะอยู่ในแอปของอของเฮานี่นี่เนาะบอกรายละเอียดเลยบอกทางว่ารหัสเที่ยวเนาะในนี้มีรหัสเที่ยวแล้วก็บอกระยะทางบอกเวลานี่จากจุดที่เฮามานี่แล้วก็บอกจํานวนเงินพร้อมแล้วก็บอกผู้ ให้บริการเฮาเนาะเขาก็ให้คะแนนไปฮาดาวนี่ขับเป็นมิดอ่าก็จะมีาว่าผู้คนขับเป็นมิดคนขับสนุนยางสุดอกสุดใจอ่าคนขับเป็นมิดผู้ขับรถใส่ยางสุดเจเขาก็ให้เพิ่ไปทิกให้ไปเป็นมืออาชีพเนะาะยานพาหนะสะอาดรถวุ้ยเสียงรบกวนอันนี้ก็คือการให้คะแนนเนานะก็คือเป็นการ ซงมอบอีกอันหนึง่งอันีนะทุกคนอ่ะเรียบร้อยเนาะสื่อ,อายเรียนวันนั่นเองผมมีไซนเนาะรหัสรถของเพ่ินกัจจแมนกอรอร์034 9เตอรัอน,นี้บรรยากาศาอยู่ที่ด้านหน้าเนาะของศูนย์สังาัฟัก์ซันในมงต้นสวยมันก็จะเป็นมงที่ว่ารถคนขางว่าจะหลาเนี่ยแต่ว่ากา็จะพอดีเนาะแต่จะเข้าไปด้านไหนไปกินข้าวก่อนเนาะ ใช้เวลาประหยัดต่อทุกคนเออได้ะทางแต่3กิโลไปแล้วกับในเดี๋ยวขับไปเจ้ามาร้องหาลองมึงเนาะ3 5ุดหาในราคา40 40ฝ่ายพันเนาะเดี๋ยวขับไปเจ้ามาไล่บปเดี๋ยวมันตกยูคุอาเท่าไหร่3 5ุดหา ให้46คันเนาะเพราะว่าฟุตคอร์ดเนาะยู่สูนการค่าพักซันนี่ก็จะแมนยูลุมพี่ทุกคนจะอยู่ทางด้านลุมเนาะของสู์การค้านั่นเอง